เมื่อคืนพระอาจารย์ฝันดีฝันดีมีนิมิตดี คือผู้ปฏิบัติธรรมจะมีนิมิตหมายเป็นเครื่องบอกฝันที่ชัดเจน ว่ามีลำธารอันหนึ่ง น้ำประมาณครึ่งลำธารครึ่งลำห้วยนะเป็นลำธารน้ำไหลตามธรรมชาติและก็มีฝายกั้นน้ำไม่เรียกว่าเขื่อนนะเพราะมันเล็กฝายกั้นน้ำฝายกั้นน้ำตามลำธารที่ไม่ใหญ่มากก็เป็นแค่ปูนที่แข็งแรงกั้นเอาไว้ มีขอบสองข้างแล้วก็มีฝายกั้นน้ำ จะไม่ได้กั้นเต็มกั้นประมาณครึ่งหนึ่ง น้ำไหลมา แล้วจะท่วมคันกั้นน้ำขึ้นไปประมาณ เกือบเกือบครึ่งเอวนะ แต่ไหลเชี่ยวอยู่ ทุกคนที่จะข้ามต้องเดินข้าม เราเป็นผู้อยู่ใต้เขื่อน เกาะฝั่งไปตรงกลางไม่ได้เดี๋ยวจมน้ำตายเกาะฝั่งเขื่อนเพื่อจะไปตรงฝายกั้นน้ำแล้วค่อยเดินข้ามไป จะไปยังไง แต่ต้องไปต้องข้ามให้ได้มีความรู้สึกว่าต้องข้ามไปฝั่งโน้นให้ได้ เป็นความปลอดภัยมีป่าที่สะอาดร่มรื่น พระอาจารย์ก็ใช้สติค่อยๆเกาะไปตามฝั่ง ฝั่งนี้คืออารมณ์ของเรา คือวัฏฏะสงสาร ฝั่งโน้นคือฝั่งที่ปลอดภัย คือฝั่งที่ตรงกันข้าม กับวัฏฏะสงสาร ฝั่งนี้มีแต่ความปรุงแต่งโมหะโทสะ ฝั่งโน้นไม่มีการปรุงแต่ง ดังพุทธะ ผู้ยิ่งใหญ่คือพ่อของพระศาสดาที่ไปถึงแล้ว และแสดงให้เราทั้งหลายนี้ ได้พากันข้ามฝั่ง ตอนนี้เราทั้งหลาย ก็ยังเป็นบุคคลที่เลาะอยู่ตามฝั่งในนี้เองส่วนบุคคลที่ข้ามไปถึงฝั่งมีน้อยนัก อุปมาให้ฟัง ดังนั้นเมื่อขึ้นไปถึง ฝายที่กั้นได้ ด้วยสติค่อยๆเกาะด้วยความภาคเพียร ทีนี้ในการที่จะเดินข้ามไปนะ ถ้าเราเดินตรงๆ จะเจอกระแสน้ำพัดแล้วก็ตกไปข้างล่าง หลายคนเดินแล้วก็ตกแล้วก็ตก พระอาจารย์ ได้ใช้สติรวบรวมสมาธิ เอียงตัวมาสี่สิบห้า อ๋อ เราต้องตามกระแส คือตามกระแสถ้าเราไปขวางกระแสนี่จะพัดแล้วก็ล้มทันที พอเอียงมาสี่สิบห้าเท้าก็ยืนจับไว้ที่คันกั้นน้ำนะ เป็นภาพที่เราเดินจงกรมเกิดขึ้นทีนี้ เพราะเวลาอาจารย์เดินจงกรมนี่จะใช้สัมผัสที่ฝ่าเท้านี่รู้สึกปุ๊บ ปุ๊บ พอตัวเอียงมันก็แทรกไปกับกระแสกิเลสได้กระแสอารมณ์ได้ นะสี่สิบห้าแล้วก็ยืนอย่างมั่นคงไม่ต้องพลิกไปทางโน้นไม่จมลงทางนี้นะ ตามกระแสสายกลาง สติอยู่ที่ฝ่าเท้าค่อยก้าวไปค่อยก้าวไป ปุ๊บปุ๊บไป มุ่งมั่นตั้งมั่น ไม่ปรุงแต่งไป กระแสน้ำข้างล่างความกลัวมันจะเกิด ไม่ปรุงไปในข้างบนว่ากิ่งไม้จะลอยมาอะไรมันกระแสจะแรงหรือเปล่านะ แต่ก็เอียงตัว เดินสี่สิบห้า นะเห็นฝ่าเท้าสติอยู่ที่ฝ่าเท้าจับสัมผัสรู้สึกรู้สึก ถ้ารู้นึกเนี่ยจะมีการปรุงแต่งจะเสียสมาธิทันทีแต่ว่ารู้สึกชัดเจน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสติสมาธิปัญญาเรารวบรวมเป็นหนึ่งถ้าเราก็ทานศีลภาวนาในการเดิน ปุ๊บไปถึงข้ามฝั่งได้ ข้ามฝั่งได้อ๋อ ไม่ขวางกระแส ตามกระแสเอียงสี่สิบห้าแล้วเดินอย่างมีสติ มีความรู้สึกอยู่กับปัจจุบันไปที่ฝ่าเท้า พอถึงฝั่งปุ๊บหันย้อนกลับมา ในสมาธิบอกว่า คันกั้นน้ำนั้นคือสมาธิ ในในจิตนะนะ คันกั้นน้ำคือสมาธิ กระแสน้ำคืออารมณ์ของเราทั้งหลายกระแสโมหะโทสะที่ไหลเชี่ยว ต้องมีสมาธิเป็นเครื่องกั้น แต่การที่ฉลาดเอียงตามกระแสน้ำแล้วก็มีความรู้สึกเดินไปเดินไปนะแต่ละก้าวเนี่ยไม่นิ่งอยู่ที่เดิมนะ คือญาณปัญญาคือวิปัสสนาญาณ ดังนั้นสมาธิกับวิปัสสนาจะแยกกันไม่ได้ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน หลายคนนั่งสมาธิมีแต่ความนิ่งก็เหมือนคันกั้นน้ำที่นิ่งอยู่เฉยๆก็กั้นได้แค่กระแส แต่ถ้าเรามีญาณมีญาณะมีเครื่องรู้รู้ปัญญา รู้สติรู้สมาธิรู้สึกในลมหายใจเข้าออกเห็นไหม เสียงก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าได้ยินอารมณ์ที่มันไหลผ่านปรุงแต่งเวลาเราทำสมาธิถ้ารู้สึกอยู่ที่ลมนี่ มันก็สักแต่ว่า เรียนรู้ได้อีกต่างหาก ดังนั้นต้องมีสมาธิคือเขื่อนกั้นน้ำพอได้เดินข้าม และต้องมีญาณปัญญา ทวนกระแสตามกระแสไปแล้วก็ให้ข้ามไปให้ได้ พอถึงฝั่งโน้น มีความสุขเสียเหลือเกิน บรรยากาศป่าอากาศดีมีนกหนูมีลมมีสายหมอกมีความสุขมาก ทีนี้พอคิดย้อนหลังพอมองอารมณ์ที่เราข้ามมาได้ไม่อยากจะหวนกลับไปเลย ทราบว่าอันตรายมากโชคดีจังเราข้ามฝั่งมาได้การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันท่านทั้งหลาย สิ่งที่เราผิดพลาด ในชีวิต ที่เราแก้ไขได้พอนั่งสมาธิภาวนา โชคดีมากที่เราผ่านมา มีชีวิตรอด ไม่กระทำอะไรลงไปนะ อันนี้เป็นนิมิตหมายในทางธรรมะ ในการปฏิบัติและมาอธิบาย แทรกซึมเข้าไปกับ สมาธิปัญญา